ครับผมวันนี้มีตัวสองดาวมารีวิวนะครับผม กำลังจะสามดาวครับมี point อยู่ในตัว เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับผม point ในตัวทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ cash ในตัว เจ็ดร้อยเก้าสิบ cash ครับมาดูปืนครับ ปืนนะครับหลักๆตัวนี้อาร์คริสนี่ครบหมดนะครับนี่ครับอาร์คริสครบหมดนะครับผม นี่นะครับสไนนี่ นี่นะครับดากูนอฟตัวนี้มีบาเลตนะครับสไนครับผม นี่ครับสไนบาเลตนะครับมีทีเทคแดงสามมันยังไม่เปิดครับ ส่วนซองนี่นะครับซองควงครับผมซองดำแต่พังครับอันนี้ดูซองควงแล้วกัน นี่ครับซองนี้ซองควงครับ ส่วนพกนี่ครบนะครับพกโม่ก๊อกพกบอมพกคู่นะครับโม่พกหมดนะครับผม ครับผมมาดู ตัวนี้ไม่ตัวละครไม่มีอะไรครับดู item ครับเหลือเก้าชั่วโมงห้าชิ้นสี่ชิ้นแล้วก็สามชิ้นครับผม มาดูฉายาครับ ฉายานะครับผม ยังไม่ครบนะครับแต่ว่าก็เกือบครบๆนะครับนี่ครับ ลั่นนะครับอันนี้ระเบิด ซองเกือบครบพกเกือบครบสไนเกือบครบวิ่งครบนะครับ แล้วก็คุมเกือบครบนะผม ตัวนี้ยังไม่ยืน step สองครับเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนเป็นของตัวเองได้หมดเลยครับผม